มานะวันนี้มา ปลุกคันนี้กันครับ นะพอดีลูกค้าอยากดูเครื่อง เดี๋ยวมาปลุกกันจอดนานนะครับวันนี้ โห เอามาสีสดๆเลยคันนี้ สีแดงไอ้สีส้มแป๊ดเลยแหละ
มันเอามาโดนเลยเมื่อวัน
รายเดือนอยู่เด้ รายเดือนอยู่ อิสรพงษ์ อ่ะปลุกกันครับ จอดนานละ ดู อ่ะคันนี้เป็นรถพัดลมนะครับ ไม่ใช่รถแอร์เช็คน้ำเช็คน้อง เช็คน้องคลองบึง เป็นยังไง มันคงน้ำมันเครื่อง รถจอดนานอย่างเงี้ยมันถึงละ ระบบเบรกครับเบรกมันจะรั่วมันจะลมขึ้นไหม ขามาดู
น้ำ น้ำมันคือบ่มีครับ
ฮะ
น้ำคือบ่มี
มีบ่ได้ บ่มีมาเติม โอ้ยฝุ่น มีบ่น้ำมันเครื่อง
น้ำมาเต็ม
น้ำมันเครื่องมีบ่ นี่เอา ดับเพลิง เฮ้ยให้ครับเบิ่งเลยนี่อันนี้ หน่อย เฮ้ยใครเรามันนะ
เอาน้ำใส่
เดี๋ยวสตาร์ทเบิ่งก่อนก็ได้ น้ำมัน เอามาเติม
เอาน้ำใส่นี่ครับ มันตาย
โอ้ยบัวตายง่ายปะนั้น น้ำมันอะไรนั้นซื้อบางทีมันก็อยู่พี่เด้อยู่คอพี่เด้
ไอ้แผ่นนี้แผ่นนี้ก็เปิดได้ใช่ไหม
อันนี้
น่าจะเปิดได้
เปิดไม่ได้มั้ง
ได้อยู่
ได้มั้ง
น่าจะได้ เพราะ เพราะไอ้แผ่นนี้มันเปิดได้
รถเปิดได้แล้วนะ
เพราะตรงนี้มันต้องเติมน้ำมันเครื่อง
งึกงักงึกงัก งึกงักงึกงักแล้วนะทางนั้นมันงึกงักแล้วปะเออนะ
มันต้องได้หรอผมว่า
โอ้ ได้อยู่แล้วแต่มัน
เออนะ
ว่าจะมาเฮ้ย
เครื่องยังเขาแล้ว
เอชโอเจ็ดซี
โอ เจ็ดซี
ฮิโน่
อืม เอช โอ เจ็ด ซี ธรรมดาถ้ากลัวไม่แรงก็เอาโบเครื่องคันเก่าเกาะเข้าไป
เออ
ไฟไฟบ่พอ
ฮะ ละ ไฟ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนั้นก็เออเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวเบิ่งลูกค้า อืม
ลงให้ผมนะ
เดี๋ยวเติมน้ำมาก็ได้ครับ เดี๋ยวให้เขาเติมน้ำ โอ้มือสั่นมือสั่น เติมน้ำ
หัวบ่จัก
จอดนาน อ่ะเดี๋ยวอุ่นเครื่องไว้ก่อนอย่าเพิ่งเร่งนะรถเครื่องมันจอดนานเดี๋ยวให้น้ำมันเครื่องมันฉีดขึ้นมาข้างบน เร็วๆก่อน คันนี้ ไหน เอช โอ เจ็ด ซี ตำนานครับตำนานศรีสะเกษกันทละตอนนี้ก็ยังวิ่งเยอะเลย นะแต่อิสระพงษ์เนี่ยคือเขาเลิกแล้วนะฮะเลิกวิ่งแล้ว รถสิบเอ็ดเมตรแล้ว รถบัสนะฮะช่วงนี้ก็ กระแสรถบัสโอ้โหเยอะนะฮะเรื่องการทุบกระจงกระจก นะ เอ๊ะ รถคันนี้ มัน สีคล้ายๆรถไฟไหม้อย่างเลย ได้ไหม สีคล้ายกันเลยนะ เนี่ยทรงคล้ายๆกันเลย ที่เป็นข่าวนะครับ แต่ไม่ได้ติดแก๊สนะอันนี้เป็นเครื่องกลางครับช่วงล่างเบนซ์ เอ้ยไม่ใช่เบนซ์หรอกเครื่องช่วงล่างแดวู รถบริษัทอะไรไม่รู้นะฮะอันนี้ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะจบไหมคันนี้นะฮะลูกค้าขอดูเครื่องยนต์คุยราคากัน นะ ระบบไฟ